สะพานกรุงธน
ดาว
แต่ก่อนน่ะเขาเรียกกันว่าสะพานสังฮี ซึ่งสังฮีในภาษาจีนน่ะแปลว่ายินดี
จบสักที
ก็คงเหมือนกับยินดีที่ได้พบ
ให้ไดอารี่มันไม่เชยไปหน่อยเหรอป้า
พี่ว่ามันเข้ากับหนูดีนะ เชยดี
แล้วจบแล้วจะไปทำอะไรต่อเหรอ
เอาแบบงานสบายๆ ไม่ต้องวุ่นวายอ่ะ นั่งออฟฟิศแอร์เย็นๆมั้ง
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแอร์ดาวอยู่ก่อนนะครับพี่มีเรื่องจะคุยกับเราสองคนต่อนิดนึง
ได้ค่ะ
วันนี้อย่างนี้พี่มีเปิดโครงการใหม่ชื่อ Origin Plug and Play แถว Sirindhorn ห่างรถไฟฟ้าประมาณสัก 400 เมตร พี่อยากให้เราสองคนลองไปเป็นลูกค้าดูอะ แล้วก็แถวนั้นพี่ว่ามันมีที่เที่ยวที่กินค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คิดว่าไปเที่ยวแล้วกันนะ แล้วก็อีกสัก2-3 วันมารายงานพี่หน่อย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่กู้
สวัสดีครับ
ไงล่ะพี่แอร์ไหนบอกว่านั่งออฟฟิศเย็นๆไม่วุ่นวาย ออกไซต์เลยจ้า
เออดีแล้วหนูจะไปไงอะ
การเดินทางก็เหมือนการใช้ชีวิตนั่นแหละ ถ้าชีวิตไม่แน่นอนเราก็แค่เปิด GPS จุดหมายปลายทางระยะเวลาจะอยู่ในมือเราทันที
แต่ถ้าเราอะเผื่อเวลามากพอ ปล่อยให้ตัวเองออกนอกเส้นทางบ้าง หลงบ้าง ไม่ต้องกำหนดตัวเองไปที่จุดหมายเพียงอย่างเดียว
เราอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆ การไปถึงที่หมายโดยไม่ได้หยุดแวะที่ไหนเลย ก็เหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิต
ลองแวะ check in ระหว่างทางก็คงไม่เสียหาย
เพราะสุดท้ายจุดหมายก็ยังเป็นจุดเดิม เหมือนที่เราตั้งเป้าไว้นั่นแหละ และเพื่อเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เราต้องมีความเชื่ออย่างมุ่งมั่น ในสมัยรัชกาลที่3อ่ะ ที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนไหหลำ ที่อพยพมาตั้งรกรากค้าขายในสยาม เขาก็เลยมีการตั้งศาลขึ้นมาบริเวณริมแม่น้ำ ด้วยความเชื่อที่ว่าเจ้าแม่ทับทิมจะทำให้เดินทางปลอดภัย
นอกจากความเชื่อจากฝั่งตะวันออกแล้ว ชุมชนที่นี่ก็ยังมีความเชื่อในรูปแบบของตะวันตกด้วย วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สะท้อนถึงความหลากหลาย ตั้งเด่นอยู่ใจกลางชุมชนเลย สัมผัสได้ถึงความสงบสุขเมื่อเราเข้ามาที่นี่
ฮัลโหล ดาวอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยตอนนี้หนูอยู่ที่วัดนักบุญฟรังซิสเวียพี่แอร์ พี่แอร์อยู่ไหนหรอ
อยู่ศาลเจ้าแม่ทับทิม หิวแล้วว่าหาอะไรกินกัน
ปะเราเห็นแถวนี้มี community mall ใกล้ๆด้วย สิ่งดีๆของเราในแต่ละวันก็อาจจะเป็นบรรยากาศรอบๆตัวเรา อย่างสายลม แสงแดด แล้วก็ท้องฟ้า หรือจะเป็น กลิ่นหอมของกาแฟ
หรือบางทีก็อาจจะเป็นรอยยิ้มของคนข้างๆเรา ถ้าไม่ได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง ก็คงไม่รู้หรอกว่ามีที่ดีๆแบบนี้อยู่ในย่านสิรินธร
สวัสดีค่ะ Origin Plug and Play Sirindhorn Station ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับวันนี้คุณผู้หญิงเยี่ยมชมโครงการใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทูน่าขออนุญาตพาชมในส่วนของโครงการนะคะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ โครงการของเราเป็นตึกสูง 28 ชั้น ติดกับ MRT สถานีสิรินธรประมาณ 350 เมตรเท่านั้นค่ะ และก็ความพิเศษของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ก็คือเป็นสายเดียวของประเทศไทยที่มีเส้นทางเดินรถเป็นวงกลมค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะเราสามารถไปที่ 3 ย่านได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เพียง 15 นาทีนะคะ หรือว่าจะไปเยาวราชก็ลงสถานีวัดมังกรได้เลยค่ะ ใกล้มากๆ แล้วก็หาของกินสะดวกสบายค่ะ ในอนาคตนะคะ บริเวณด้านหน้าของโครงการจะมีการปรับเป็นโซนตลาดฟู้ดทรัคซึ่งสามารถเดินลงมาซื้อของกินได้เลยค่ะ จุดขายของโครงการที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือห้องรูปแบบ 2 ชั้น Duo Space ค่ะ ตรงนี้จะเป็นคอนโดที่แรกแล้วก็ที่เดียวย่านสิรินธรเลย แถมยังมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สะพานสังฮีด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าความพิเศษของที่นี่จะเป็นตัวห้อง โครงการ วิว หรือว่าเป็นสถานที่รอบๆกันแน่นะ
เพราะการเดินทางวันนี้เพียงวันเดียว ทำให้เราได้เห็นอะไรใหม่ๆหลายอย่างเลยแหละ จริงๆเราอยากให้วันนี้มีเกิน 24 ชั่วโมงจัง
เขียนอะไรอะ
ไม่บอกหรอก
เออดาว วันนี้ไปกินข้าวด้วยกันปะ
อืม
ตอนกลางคืนแถวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ คนละ feel กับเมื่อเช้าเลยอะ แต่เราชอบนะ เคยได้ยินแต่คนพูดกัน พอเราได้มาเห็นด้วยตัวเองอะ เราว่ามันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
เรื่องราวดูเหมือนจะธรรมดานะ แต่กลับไม่ธรรมดาเลย จนต้องโน้ตไว้ในไดอารี่ของเรา นอกเหนือจากความทรงจำ
เออพี่อันนี้นะมันจานแรกไงแต่ว่าจริงๆพี่แบบอยากลองแบบอันนี้ก่อน
แป๊บนึงนะ ฮัลโหล เฮ้ยเขาลืมไปเลยอ่ะ โอเคโอเคได้ได้งั้นเดี๋ยวเขารีบกลับเลยโอเคค่ะ พี่แอร์ขอโทษทีนะพอดีเราลืมตรวจ
อ้าว
ATK ก่อนบินไปเชียงใหม่อ่ะเดี๋ยวรีบต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลยไปก่อนนะ
เอาเหรอ
ให้ไดอารี่มันไม่เชยไปหน่อยหรอป้า
พี่ว่ามันเข้ากับหนูดีนะ เชยดี
ร่วมสนุกกับ Check in Diary ลุ้นรับส่วนลดร้าน Na-oh Bangkok มูลค่า 500 บาทสำหรับ 2 ท่าน เมื่อทาน 5 หรือ 7 คอร์สจำนวน 2 รางวัล กติกาง่ายๆ เพียงกดไลค์ กดแชร์ พร้อมตอบคำถามว่า คุณอยากไปตามรอย check in สถานที่ใดที่สุดใน EP นี้ เพราะอะไร ประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 25 เมษายน 2565 ทาง Facebook Fanpage Origin Property แล้วมาตอบคำถามกันเยอะๆนะคะ